เที่ยวเมืองไทยให้หายคิดถึง similan เปิดแล้ว ไป
Please show me the way, baby, to your heart.
สวยมากเลย
Please show me the way, baby, to your heart. And nothing is better for me to be with you. And nothing is better for me, nothing is better.
โรคบ้าเที่ยวสวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ภูเก็ตนะคะ ที่โรงแรม ibis ป่าตองค่ะ ก็เมื่อคืนเราก็นอนกันที่นี่แหละค่ะ แล้วก็นี่เพิ่งตื่น เดี๋ยวรออาหารเช้าเขา เดี๋ยวพาไปดูอาหารเช้าของทางโรงแรมเนาะ แล้วก็เดี๋ยวพาเดินรอบๆโรงแรมว่าที่เราพักโรงแรมนี้เป็นยังไงบ้าง
I'm ready to fall. And
ของทางโรงแรมนะคะ ก็จะเป็นเซต à la carte แบบนี้ แล้วก็ติ๊กติ๊กติ๊กเอาได้เลย แล้วก็มานั่งรอที่ห้องอาหาร แล้วเราจะพาไปดูห้องนะคะ นี่ห้องของเรา โอ้ยเด็กติดเกม โอ้ยห้องน่ารักมากเลยค่ะ จะพาไปดูห้องน้ำก่อน จริงแล้ววันนี้เราจะต้องไปเกาะเอ็นคือเมื่อคืนพายุเข้าไงจ้า ก็เลยไม่ได้ไปเนาะ แล้วก็ทริปภูเก็ตรอบนี้มาในช่วงพายุเข้าพอดีเนาะ ก็ไม่รู้ว่าแผนเราอ่ะจะได้ไปตามแผนมากน้อยแค่ไหน แล้วก็เดี๋ยวจะดูว่ามีอะไรฝากเพื่อนๆบ้างละกันทริปนี้
I'm ready to fall.
ตอนนี้เราอยู่กันที่วัดพระใหญ่ภูเก็ตนะคะ ตรงอุทยานนาคเขาเกิด ดูหัวคนนั้นสิ
Please show me the way, baby, to your heart.
ทำอะไรอยู่
ตอนนี้เราอยู่ที่พระใหญ่ภูเก็ตครับ อันนี้เป็นจุดชมวิว อยู่ทางฝั่งซ้ายของฝั่งขวาของท่านสิ เห็นถึง 10 เกาะด้วยกัน ก็จะมีเกาะ
ตอนนี้นะภูเก็ตก็ได้ฝนตกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ว่าทริปของเราก็ยังคงดำเนินต่อไป ดังนั้นเดี๋ยวเราจะไปคาเฟ่แล้วกันค่ะ ตอนนี้อยู่ที่ร้าน
ตรีมังกี้
ทำไมต้องเสียงสูงขนาดนี้
มาหาเพื่อนเพื่อนส้ม
Baby, to your heart. Please show me the way, baby, to your heart. And nothing is better for me to be With you and
ตอนนี้เรามาอยู่ตรงย่านเก่าเมืองภูเก็ตค่ะ ก็จะมาเดินเล่นตรงนี้แหละตอนเย็นๆ แล้วก็เดี๋ยวหาร้านอาหารกินเล่นแถวนี้ แล้วค่อยกลับโรงแรมเนาะ
You told me you love me too. I wanna believe you, and I'm ready to fall. And I'm ready to fall, fall.
ไปกินร้านตู้กับข้าวกัน ระหว่างรอคิวตู้กับข้าวเรามา เดินชม ศาลเจ้าแสงธรรมภูเก็ตกัน
ห้องแล้วนะคะ คืนนี้เราก็ยังคงนอนกันอยู่ที่ ibis ป่าตองค่ะ นี่แต่ว่าวันนี้เราเปลี่ยนห้องค่ะวันนี้เรามานอนที่ห้อง Family Room ค่ะ เดี๋ยวพาไปดูห้องนะคะ อุ้ยนอนได้น่าจะ4 คนเลยมั้งเนี่ย อันนี้เป็นเตียงใหญ่เนาะ แล้วก็ มีเตียง มี2 ชั้นอยู่ตรงนี้ อุ้ยทุกห้องก็มี นี่สามารถออกไปข้างนอกได้เหมือนกัน มีระเบียงทุกห้องเลย โอ้ยกว้างขวางกว้างใหญ่มากค่ะ แล้วก็นี่ห้องน้ำ เหมือนกัน Good morning ค่ะ เช้านี้เดี๋ยวเรากำลังจะไปเกาะ similan กันนะคะ เดี๋ยวรถมารับตรงที่โรงแรม ibis ป่าตองเนี่ยแหละค่ะ อุ้ยโรงแรม ibis ป่าตองน่ารักมากเลยค่ะ เตรียมอาหาร box set ไว้ให้เราไปขึ้นเรือ นี่ผลไม้
Please show me the way, baby,
ถึงแล้วท่าเรืออันดามันค่ะ เดี๋ยวเรากำลังจะไปเกาะ similan กัน อ้าว
พร้อมลุย
วันนี้เรามากับ loveandaman นะคะ จากเมื่อวานเป็นพายุเท วันนี้เราก็จะได้ไปแล้วค่ะ
And nothing is better, nothing is better. Baby, show me some love songs, 'cause tonight I wanna fall in love. You told me you love me too. I wanna believe you, and I'm ready to fall.
ถึงแล้วค่ะ similan โอ้ยไม่เห็นเขาบอกว่าเราเป็นกลุ่มแรกที่มาตอนเปิดหาดดูสิ น้ำใสมาก
And nothing is better for me to be with you. And nothing is better for me, nothing.
ฝนหนักขนาดนี้
พามาดูหาดฮันนีมูน
ไม่ลงไปแน่นอนฝนตกขนาดนี้ โอ้ยท่ามกลางสายฝน เดินกลับ อย่างทุรักทุเล กลับมาจากเกาะ similan แล้วค่ะ ที่ฝนตกกระหน่ำมากเลย เราก็เลยไปได้แค่เกาะเดียวเนาะแต่ว่าอย่างน้อยก็ได้เห็นวิวสวยๆ EP นี้เดี๋ยวขอลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวเจอกัน EP ต่อไปว่าเราจะพาไปเที่ยวในเมืองภูเก็ตมีอะไรเที่ยวอีกเยอะเลยค่ะ เดี๋ยวเจอกันทริปหน้า บ๊ายบาย
Please show me the way, baby.